สวัสดีครับ แฟนๆที่ดินขั้นเทพนะครับ เช้าวันพฤหัสนะครับที่ เก้า มกราคมนะครับ เราพามาดูที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะฮะหนึ่งไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าวานะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าวาหน้ากว้างห้าสิบแปดเมตรนะครับ ความลึก สามสิบแปดจุดห้า นะครับ ผังสีชมพูนะครับ อยู่ในเขตอำเภอธัญบุรีนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าวา กับถนนเทลูกรังและหินคุกใหม่นะครับ เจ้าของขอเปิดขายในราคาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะครับ ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง แปด สี่ สาม สอง แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง แปด สี่ สาม สอง แปด ราคาแบ่งปันกันเลยนะครับตรงนู้นก็เป็นโค้งตัวเอสโค้งไก่ย่างนะครับ ไปจากตรงนี้อีก หนึ่งจุดห้า กิโลก็จะเป็นถนนรังสิตนครนายกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ